มันมาทางนี้แล้วครับ นี่ครับ มันมาซื้อกกไม้ต้นนี้ครับ ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ หางใหญ่ครับ แม่หลายอยู่ครับ ผมคิดว่ามันยังบ่ทันได้ฮ้างนะครับ เพราะว่าเห็นไปหาอาหารอยู่ครับ มันต้องมีตัวอ่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม กะห่างหายไปโดนครับ ก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งครับผม กะคาติดภารกิจครับ เกี่ยวข้าวครับผม มาเกี่ยวข้าวซอยพ่อกับแม่เพิ่นครับ อยู่โคราชครับผม อำเภอลำทะเมนชัยครับ นี่ครับนาครับ เกี่ยวมือครับผม รถลงบ่ได้ครับ นาหลอกไม้ครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งครับผม ก็ขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็เผอิญว่ามาเกี่ยวข้าวกะพ้อแม่ต่อครับผม แม่ต่อมันมาหากินครับ นะครับ ก็เลยตามตามันเบิ่งครับ เห็นมันบินไปพู้นแล้วครับพู้น ต้นไม้ทางพู้นแล้วครับ เห็นครับ เลยว่าสิตามไปเบิ่งครับผม แต่ว่าผมว่าอยู่ต้นนั่นแหละครับ เพราะว่าแนมไปนี่ก็เห็นแล้วครับ นี่ฮังมัน คิดว่าแม่นครับ ตามไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิพ้อบ่ครับ ครับผม ตามมาแล้วครับ นี่ครับ มาจากพุ้นครับ มาจากทางนาครับ มันมาทางนี้แล้วครับ นี่ครับ มันมาซื้อกกไม้ต้นนี้ครับ ต้นใหญ่ครับ เบิ่งกันครับ แม่นอีหลีครับผม แม่นไปจากนี่ก็เห็นครับ อยู่ทางปลายเลยครับ ฮังบักใหญ่เลยครับผม ลอดตาเซียนได้จั่งใดครับ บ่ฮู้คือกันครับ อยู่แบบโล่งๆเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับ นี่ครับ หางใหญ่ครับ แม่หลายอยู่ครับ ผมคิดว่ามันยังบ่ทันได้ห่างนะครับ เพราะว่าเห็นไปหาอาหารอยู่ครับ มันต้องมีตัวอ่อนครับ เอาลุ้นกันเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวจะมาเอาครับยามมื้อแลงครับผม เพราะว่า ก็สิเอาแบบ นี่แหล้วครับ ใส่ไฟครับผม คันเอาแบบเชิงอนุรักษ์มันอุปกรณ์บ่มีครับผม แล้วก็อีกอย่างก็อยู่สูงนะครับ ก็ใส่ วิธีแบบโบราณแล้วครับ ไฟ ครับผมถ้าเบิ่งกันครับ ยามมื้อแลงครับ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับผม เสียดายครับมาบ่ทันครับ นี่ครับ เสียดายมาบ่ทันครับ ถ้ามา ก่อนออกพรรษาพอดีครับผม มันไกลห่างแล้วครับก็สิปล่อยไว้มันโชคมันหมานอยู่นี่แหล้วครับ นะครับเสียดายครับผม ห่างใหญ่ๆครับ ครับมาฮอดที่หมายแล้วครับผมนี่ ได้อุปกรณ์มาพร้อมสิ เอาแล้วครับ นี่ครับก็ไม้เฮานี่แหละครับกับ ห่อผ้าห่อหยังแหละครับ แล้วก็น้ำมันโซล่าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งหางนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็สิจูดเลยครับยังค่อยเบิ่งกันตอน เสร็จแล้วครับผม นี่แหละครับไม้บันไดมาไกล มื้อนี้ก็ มาก็พอครับผมบ่มีทีมงานครับ นี่ครับไก่จีคำ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้โอ้นต้นอีสานครับผม รุ่นไปเลยครับ ครับผม มาหอดหม่องแล้วครับ นี่ครับ เห็นกันไหมครับ นี่ครับฮังมันครับ กะผมจะขออนุญาตจูดนะครับ จังถาเบิ่งตอน นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับติดตามลุ้นกันครับว่าสิมีตัวอ่อนให้เบิ่งบ่ครับ ครับ นี่ครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่แต่ว่าสภาพมันก็ สิยับเยินเนี่ยจักหน่อย <laughs> วานอยู่สูงครับผม นี่ครับเพราะว่าเผาแม่นบ่เบิดครับผมแม่นออกได้ ก็เลยต้องแย่ลงครับ ตายเบิ่งกันนะครับว่าสิได้หลายส่ำใดครับผมตายเบิ่งอยู่บ้านนะครับ ครับผม นี่ครับได้มาแล้วครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้แม่มันครับ แม่มันทั้งด่างครับเพราะว่ามันตกครับผม ได้ แง่เอาครับมือบ่อาชีพปานใดครับ แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ ถือว่า นี่แหละครับต่อพฤศจิกาเดือนพฤศจิกาครับ แต่ว่าต่อห่าง มันก็พอได้อยู่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งตัวมันก็สิประมาณนี้ครับ ลูกมันครับ มีลูกสรุปว่ามีลูกอยู่ครับ ก็มันๆครับพอได้กินอยู่ครับ ลอดตาเซียนมาได้จั่งใดผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับนี่ มาเกี่ยวข้าวพ้อพอดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องโอนตัวอีสานด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวเขาแล้วน้ำจั่งพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ